วิธีทอดไข่ดาวแบบสไตล์มาสเตอร์เชฟนะครับ ไข่ขาวกรอบนอก นุ่มในไข่แดงไหลเยิ้มนะครับ ใครทอดไข่ได้แบบนี้นะ รับรองว่าลูกค้าติดตรึมขายดีแน่นอน เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเทน้ำมันลงกระทะไปเลยนะครับ ให้ปริมาณมากกว่า 1 นิ้วนะครับ หรือใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะ จากนั้นนะครับรอให้น้ำมันร้อนนะครับ ให้กระทะร้อนแบบควันขึ้นมานะครับ แต่ไม่ต้องควันโขมงนะครับ จากนั้นแยกไข่แดงไข่ขาวออกจากกัน ใส่ไข่ขาวลงไปนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนนะแบบนี้แล้วก็ใช้ตะหลิวเนี่ยเกลี่ยไข่ให้เป็นหลุมนะครับ ตรงกลางเพื่อจะหยอดไข่แดงลงไป วันนี้ผมเลือกทำเป็นไข่แฝดนะครับ แต่ถ้าทอดขายปกติเนี่ยเราใช้ไข่ฟองเดียวต่อ1ที่นะครับ นี่แล้วเราก็ทำการกวักน้ำมันนะครับ ไปรอบๆไข่ขาวแบบนี้นะครับ เพื่อให้ตัวขอบไข่ขาวเนี่ยเกรียมนะครับ โดนน้ำมันเนี่ยเขาจะได้สุกนะครับ กรอบนอกนุ่มในแบบสไตล์มาสเตอร์เชฟเลยนะครับ ทำการทอดไปเรื่อยๆด้วยไฟกลางๆนะครับเพื่อนๆ เราจะค่อยๆใช้ตะหลิวเนี่ยแซะดูข้างล่างนะครับ ว่าตัวเนื้อไข่เนี่ยยังติดกระทะอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าให้ระวังนิดนึงนะ ค่อยๆแซะนะครับ ถ้าตัวเนื้อไข่ยังติดกระทะอยู่เนี่ยแสดงว่ายังไม่ร่อนขึ้นมานะครับ นี่ของผมนี่ไม่ได้ติดกระทะแล้วนะ แสดงว่าข้างล่างเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับทุกคน นี่หน้าตาของลักษณะไข่ดาวที่อร่อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ ไข่แดงไหลเยิ้มนะครับ ไข่ขาวกรอบนอกนุ่มในแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าทอดไม่ได้ยากเลยนะ นี่เสร็จเรียบร้อยตักมาวางบนจานแบบนี้เลยกินกับข้าวสวย มีซอสพริกเนี่ยอร่อยเด็ดมากๆเลย ใครที่ยังไม่เคยลองทอดไข่ดาวแบบนี้ ไปลองทอดดูนะครับ จะทอดกินก็อร่อย จะทอดขายก็ขายดีแน่นอน รับรองว่าทุกคนจะต้องติดใจเมื่อได้กินไข่ดาวแบบนี้นะครับ ช่วยสนับสนุนคลิปของผมนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ